สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลสำคัญกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่บมจทุนธนชาตหรือ TCAP ค่ะ เราจะดูจากข้อมูลผลประกอบการ แล้วก็เอ่อคำอธิบายของฝ่ายจัดการสำหรับครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันทั้งผลงาน การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ แล้วก็ภาพรวมฐานะการเงินด้วยครับ เพื่อให้เห็นว่า TCAP ตอนนี้เอ่อกำลังเดินไปทางไหน ท่ามกลางเศรษฐกิจที่อืมก็ต้องจับตากันเป็นพิเศษเลยครับช่วงนี้
ใช่เลยค่ะ งั้นก่อนจะไปที่ตัวเลขของ TCAP เลยนะคะ ขอภาพรวมเศรษฐกิจไทย คิว สอง ก่อนเป็นไงบ้างคะ ดูเหมือนจะกระทบธุรกิจการเงินเยอะเหมือนกัน
ชัดเจนเลยครับ เศรษฐกิจไทย คิว สอง หกแปด นี่ชะลอตัวลงนะ แม้ว่าส่งออกจะดูดีขึ้นนิดหน่อย อาจจะเพราะเร่งส่งออกกันก่อนมีมาตรการภาษีอะไรพวกนั้น แต่การบริโภคในประเทศนี่สิครับ แผ่วลงไปเยอะเลย นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจีนก็ลดลงไป บวกกับมาตรการกระตุ้นเก่าๆ ก็หมดแล้วด้วยครับ
อ๋อค่ะ แล้วพวกเงินเฟ้อดอกเบี้ยล่ะคะ
เงินเฟ้อลดลงครับ ส่วนดอกเบี้ยนโยบายกนงก็ยังคงไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ที่น่ากังวลหน่อยก็คือสินเชื่อโดยรวมของแบงก์พาณิชย์นะครับ มันลดลง โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี แล้วก็ เอ็น พี แอล หนี้เสียก็เอ่อเพิ่มขึ้น มันสะท้อนความเปราะบางของเศรษฐกิจตอนนี้ได้ชัดเจนเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นผลกระทบต่อ TCAP เป็นยังไงบ้างคะ ผลประกอบการ คิว สอง กับช่วง หก เดือนแรก บอกอะไรเราได้บ้างคะ
ถ้าดู คิว สอง ยี่สิบแปด ก่อน กำไรสุทธิส่วนของบริษัทแม่ เขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ สองพันหกสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาเกือบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า คิว โอ คิว
โห เพิ่มเยอะเหมือนกันนะคะ อะไรเป็นปัจจัยหลักคะ
ครับ แต่ว่าเอ่อที่น่าสนใจคือแรงขับเคลื่อนหลักๆ เนี่ย มาจากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยซะส่วนใหญ่ ทั้งเงินปันผลที่ได้รับกำไรจากเครื่องมือทางการเงินหรือ เอฟ วี พี แอล คือกำไรจากพวกเงินลงทุนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถยึดลดลงด้วย
อ๋อค่ะ แสดงว่ารายได้ดอกเบี้ยที่ปกติเรามองว่าเป็นรายได้หลัก อาจจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่ในไตรมาสนี้
ถูกต้องครับ รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยลดลง เพราะว่าสินเชื่อเช่าซื้อของราชธานีลิสซิ่งหรือธานีเขาชะลอตัวลง ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่เขาเอ่อเพิ่มความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น ตามภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็มีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นด้วยตาม เอ็น พี แอล ที่มันสูงขึ้นนะครับ ส่วนกำไรต่อหุ้น คิว สอง ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บาทครับ
แล้วภาพรวมครึ่งปีแรกล่ะคะ สะท้อนทิศทางเดียวกันไหม
คล้ายๆกันครับ หก เดือนแรกกำไรสุทธิรวม สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าจุด จุดแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกของปีก่อน year on year ปัจจัยหนุนก็ยังเป็นกลุ่มรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนี่แหละครับ โดยเฉพาะเงินปันผลกับรายได้จากธุรกิจประกันที่โตดีเลย แต่ก็ยังเห็นการตั้งสำรองที่สูงอยู่ ก็สะท้อนว่าเขายังบริหารความเสี่ยงค่อนข้างเข้มข้น ในภาวะที่ไม่แน่นอนแบบนี้กำไรต่อหุ้น หก เดือนแรกก็ สามจุดหกศูนย์ บาทครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องผลประกอบการแล้วเหมือนว่า TCAP เขามีการปรับโครงสร้างอะไรสำคัญสำคัญด้วยใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับ มีหลายเรื่องเลย เรื่องใหญ่สุดก็น่าจะเป็นการขายหุ้นบลธนชาตหรือ ที เอ็น เอส ทั้งหมดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ ที ที บี
อ๋อ ขายธุรกิจหลักทรัพย์ออกไปเลย
ครับผม แม้ว่าดีลจริง ๆ จะเสร็จสิ้น หนึ่ง กรกฎาคม แต่ว่าณสิ้น คิว สอง เนี่ย สินทรัพย์กับหนี้สินของ ที เอ็น เอส ถูกแยกประเภทออกมาแล้ว เป็นสินทรัพย์ที่ถือไว้เพื่อขายในงบการเงิน แล้วกำไรของ ที เอ็น เอส ก็กลายเป็นกำไรจากการดำเนินงานที่ยกเลิก ก็ชัดเจนครับว่าเป็นการปรับพอร์ตครั้งใหญ่ของเขาเลย
น่าสนใจค่ะ แล้วพอขายออกไปมีการลงทุนอะไรใหม่ ๆ เข้ามาเสริมไหมคะ
มีครับ มีการลงทุนเพิ่มในบมจ พี อาร์ จี Corporations หรือ พี อาร์ จี ทำให้ตอนนี้ TCAP ถือหุ้นรวมเกือบเกือบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็จัดเป็นเงินลงทุนในบริษัทร่วม ก็จะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาตามสัดส่วน ก็ถือเป็นการกระจายการลงทุนไปในธุรกิจอื่น ๆ เพิ่มขึ้น
ค่ะ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ก็มีเรื่องมาตรฐานบัญชีใหม่ ที เอฟ อาร์ เอส สิบเก้า ครับ ที่บริษัทย่อยกลุ่มประกันเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นปี มันจะเปลี่ยนวิธีรับรู้รายได้กำไรของธุรกิจประกันนิดหน่อย แต่เขาก็บอกว่าเบื้องต้นยังไม่มีผลกระทบต่องบรวมอย่างมีนัยสำคัญอ้อแล้วก็มีการจ่ายปันผลตามปกติครับ จากผลงานปี หกสิบเจ็ด
ค่ะ พอพูดถึงบริษัทย่อย ผลงานของ THANI ราชธานี Leasing กับ ที เอ็น ไอ ธนชาตประกันภัยที่เป็นตัวหลักๆ ของเขา ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนจะสวนทางกันนิดๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มีความแตกต่างกันชัดเจนเลย ที เอช เอ็น ไอ เนี่ย คิว สอง กำไรดีขึ้นจาก คิว หนึ่ง นะครับ แต่ถ้ารวม หก เดือนกำไรลดลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบปีก่อน สินเชื่อเช่าซื้อรวมๆ ก็หดตัวไป เก้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆ ตั้งแต่ต้นปี วาย ที ดี เหตุผลหลักๆ ก็คือ เขาเพิ่มความระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อ โดยเฉพาะกลุ่มรถบรรทุก ซึ่งตลาดมันชะลอตัว แล้วก็ต้องตั้งสำรองเพิ่มสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เปราะบาง ก็เป็นภาพของการเน้นคุณภาพสินทรัพย์มากกว่าเร่งโตครับตอนนี้
อืม เข้าใจได้ค่ะ แล้ว ที เอ็น ไอ ล่ะคะ ธนชาตประกันภัย
ส่วน ที เอ็น ไอ หรือธนชาตประกันภัย อันนี้ผลงานโดดเด่นมากครับ คิว สอง กำไรโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสก่อน แล้ว หก เดือนแรกนี่กำไรพุ่งไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าเลยเทียบปีก่อน หลักๆมาจากรายได้จากการลงทุนที่ดีขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเคลมประกันลดลง ที่สำคัญคืออัตราส่วนเงินกองทุนหรือ ซี เอ อาร์ เนี่ยสูงมากๆเกือบ หกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โหสูงมากเลยนะคะ
ครับ แข็งแกร่งมากสูงกว่าเกณฑ์ที่คปภหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เขากำหนดไว้เยอะเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าพอร์ตรายได้เขากำลังพึ่งพาธุรกิจประกัน แล้วก็การลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วภาพรวมฐานะการเงินณสิ้น คิว สอง มันสะท้อนภาพนี้ยังไงบ้างคะ
สินทรัพย์รวมลดลงเล็กน้อยครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี แต่ที่เห็นชัดๆ เลยคือ เงินให้สินเชื่อลดลงไปเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็มาจากธานีที่ชะลอตัวลง แล้วก็การตัด ที เอ็น เอส ออกไปรอขายนั่นแหละครับ ในขณะที่เงินลงทุนในบริษัทร่วมเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จากการลงทุนเพิ่มใน พี อาร์ จี แล้วก็ผลงานของบริษัทร่วมที่ดีขึ้น ด้านหนี้สินรวมก็ลดลงนะครับ เขาก็บริหารจัดการดี ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทำให้ book value หรือมูลค่าตามบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาทสี่สิบแปด สตางค์ ภาพรวมก็คือ ขนาดสินทรัพย์อาจจะเล็กลงนิดหน่อย แต่โครงสร้างข้างในมันเปลี่ยนไป เน้นการลงทุนมากขึ้นครับ
ตัวบรอบ TCAP ในช่วงครึ่งปีแรก หกสิบแปด นี้กำลังปรับตัวครั้งใหญ่อยู่นะคะ คือเน้นบริหารความเสี่ยงในธุรกิจสินเชื่อเดิมอย่าง THANI ลดบทบาทธุรกิจหลักทรัพย์ลงด้วยการขาย ที เอ็น เอส ออกไป แล้วก็หันไปพึ่งพาหรือสร้างการเติบโตจากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยมากขึ้น ทั้งจากบริษัทร่วมอย่าง พี อาร์ จี แล้วก็ธุรกิจประกันอย่าง ที เอ็น ไอ ที่แข็งแกร่งมากๆเลย
ถูกต้องเลยครับ เป็นภาพของการปรับตัวเพื่อความยืดหยุ่น แล้วก็เอ่อกระจายความเสี่ยงในภาวะเศรษฐกิจที่มันยังอืมท้าทายอยู่ การพึ่งพิงรายได้จากเงินลงทุน จากบริษัทในเครือที่ไม่ใช่สินเชื่อโดยตรงเนี่ย ดูจะเป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยลดความผันผวนของผลประกอบการได้ครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าหลังจากการปรับพอร์ตครั้งนี้ ทั้งขาย ที เอ็น เอส ออกไปเพิ่มน้ำหนักลงทุนในส่วนอื่นเข้ามา TCAP เขาจะวางสมดุลระหว่างการเติบโตในอนาคต กับการบริหารความเสี่ยงในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ต่อไปยังไง อะไรจะเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนตัวต่อไปของเขา
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ ที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ข้อมูลเชิงลึกที่เรานำมาฝากกันก็คงมีประมาณนี้ครับผม
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการวิเคราะห์วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ